เราเช็ค one two three four เชื่อบ่นี่บอกได้เลยว่า ถ้าแม่นสิมีคนมาให้เฮ็ดแม่นบ่ได้บอกไว้เลย น้องกระรอกจอนฟอนสิบอก ตัวนี้อัปเกรดใหม่แล้ว เนี่ย อัปเกรดใหม่ เสียงก็ดีๆกว่าเก่า ตัวนี้เบสเฮ็ดแล้ว แล้วแต่ตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนที่พี่หน่อยก็บอกไง ก็มิกตัวเล็ก แล้วก็ไม่ใส่ตัวนี้รวมกัน หรือจะเป็นแยกสามทางได้เลย นี่ ผู้ใดที่มักในเสียงดีแน่นอน ตัวนี้ก็รับทำลำโพงรับอัปเดตใหม่ เทคโนโลยีนะ ใหม่ตามป้ายเลย ผู้ใดอยากมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดได้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้ามาเด้อ เดี๋ยวสิถ้าเฮ็ดพี่หน่อยด้วย น้องกระรอกจอนฟอนนี่บอกให้เลยเนี่ย